สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น หลักหน่วยล่างสูตรเก่านะคะ คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด2สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะเป็น เลขเด่น4ตัวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัล ที่1นะคะใช้หลักร้อยใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวใช้หลักหน่วยนะคะคูณ3 5นะคะ บวก2คูณ3เป็น6บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะ คือ0 1 2 3นะคะ เข้าที่1นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ5บวก1คูณ3ได้3นะคะบวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ7 8 9 0นะคะเลขที่ออก8 9นะคะ เข้าที่9หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ5บวก9คูณ3ได้27ใช้7นะคะบวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้คือ1 2 3 4นะคะ เลขที่ออก2 1เข้าที่1นะคะ ต่อมานะคะ3บวก1คูณ3นะคะคือ3บวก3บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้คือ5 6 7 8นะคะเลขที่ออก4 6เข้าที่6นะคะ ต่อมานะคะ0บวก6คูณ3เป็น18 0บวก8บวกตามด้วย9คงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ7 8 9 0นะเลขที่ออก28นะคะ เข้าที่8หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ8บวก8คูณ3ได้24นะคะบวกตามด้วย9คงที่เลขเด่นที่ได้คือ1 2 3 4นะคะ เข้าที่4นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ6บวก4คูณ3เป็น12คือ6บวก2บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ7 8 9 0นะคะ เลขที่ออก37เข้าที่7นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ6บวก7คูณ3ได้21นะคะคือ6บวก1บวกตามด้วย9คงที่เลขเด่นที่ได้คือ6 7 8 9นะคะเข้าที่9หลักหน่วยนะคะ ส่วนงวดวันที่16ตุลาคมนะคะ6หลักร้อย6หลักร้อยนะคะบวก9คูณ3นะคะได้27นะคะ บวก9คงที่นะคะ6บวก7นะคะเป็น13 13บวก9นะคะเป็น22นะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ2 2บวก1ได้3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1นะคะได้5เลขเด่นนะคะคือ2 3 4 5นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักหน่วยนะคะใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว ใช้หลักหน่วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะ หลักหน่วยเหมือนกัน3บวก9บวก7นะคะแล้วก็บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้คือ8 0 1นะคะเข้าที่1หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ6บวก1บวก8นะคะแล้วก็บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ4 6 7นะคะ เข้าที่6หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ1บวก6บวก0บวกตามด้วย9คงที่เลขเด่นที่ได้คือ6 8 9นะคะ เข้าที่8นะคะหลักหน่วย ต่อมานะคะ7บวก8บวก8นะคะบวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้คือ2 4 5นะคะ เข้าที่4หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ6บวก4แล้วก็บวก8บวกตามด้วย9คงที่เลขเด่นที่ได้คือ7 9 0นะคะเข้าที่7หลักหน่วย ต่อมานะคะ2บวก7บวก8บวกตามด้วย9คงที่ เลขเด่นที่ได้คือ6 8 9นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าที่9หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะงวดประจำวันที่16ตุลาคมนะคะ5บวก9บวก6นะคะ บวกตามด้วย9คงที่5นะคะบวก9เป็น14 14บวก6นะคะ14บวก6เป็น20 20บวก9นะคะเป็น29นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ9 9บวก2นะคะได้11ใช้1 1บวก1ได้2นะคะสูตรที่2นะคะได้9 1 2ส่วนสูตรที่1นะคะ สูตรที่1ได้2 3 4 5นะคะตัวเลขนะคะก็จะชนที่2นะคะ สูตรที่1นะคะ สูตรที่1นะคะระยะการเดิน8งวดนะคะงวดนี้นะคะถ้าไม่หลุดนะคะก็เป็นงวดที่9นะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะ ระยะการเดินเพิ่งเดินเพียงแค่6งวดนะคะ งวดนี้นะคะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่7นะคะตัวเลขนะคะก็จะชนกันที่2นะคะ สูตรที่1นะคะ2 3 4 5นะคะสูตรที่2ได้9 1 2ก็ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ